การภาวนาในทางพระพุทธศาสนา ไม่ได้หมายถึงการอ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่หมายถึง การทำให้มีขึ้น การทำให้เกิดขึ้น การพัฒนา ดังนั้น การภาวนาคือการพัฒนาจิตใจ เป็นตัวช่วยให้ปัญญาเกิดขึ้น มีคุณภาพสูงขึ้น ซึ่งมีข้อดีมหาศาล สามารถไล่ระดับตั้งแต่ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงเป้าหมายสูงสุด คือการพ้นทุกข์ สรุปข้อดีเป็น3ระดับ เพื่อให้สามารถเห็นภาพชัดเจนได้ดังนี้ 1. ประโยชน์ระดับต้น เพื่อการดำรงชีวิตในปัจจุบัน สำหรับคนวัยทำงานหรือคนทั่วไป การภาวนาช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดียิ่ง เช่น พักผ่อนสมองได้ลึกที่สุด จิตที่ฟุ้งซ่านวิ่งไปคิดเรื่องอดีตบ้าง อนาคตบ้าง ทำให้สมองอ่อนล้า การทำสมาธิช่วยหยุดความคิดเหล่านั้น ทำให้จิตได้พักผ่อนจริงๆ เบาสมอง ไม่ร้อนหัว ไม่ปวดหัว ช่วยในการควบคุมอารมณ์ได้ หรือที่เราเรียกว่า EQ การฝึกเจริญสติ หรือวิปัสสนา ทำให้เรารู้ทันอารมณ์ โกรธหนอ รู้ว่าโกรธ พอมันถูกรู้ทัน มันจะดับไปเอง ทำให้เราไม่เผลอพูด หรือทำอะไรพลังๆออกไป เพราะอารมณ์ชั่ววูบ จนทำให้ก่อเกิดความยุ่งยาก หรือปัญหาต่างๆตามมา ช่วยให้สุขภาพกายดีขึ้น โรคกายหลายอย่างนั้น ส่วนหนึ่งมาจากความเครียด เช่น โรคกระเพาะ ไมเกรน ความดัน เมื่อใจสงบ ร่างกายจะหลั่งสารความสุข เอนโดรฟิน ระบบภูมิคุ้มกันจะทำงานดีขึ้น และช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น 2. ประโยชน์ระดับกลาง เพื่อปัญญาและการแก้ไขปัญหา ช่วยให้เกิดปัญญา เห็นสรรพสิ่งกระจ่างขึ้น เมื่อจิตสงบ มันจะเหมือนน้ำที่นิ่ง ตกตะกอน เราจะมองเห็นก้นบ่อชัดเจน ปัญหาที่เคยดูยุ่งเหยิง เราจะมองเห็นทางออกได้ง่ายขึ้น เพราะไม่ใช้อารมณ์ตัดสิน แต่ใช้เหตุผลและความจริง ความจำและสมาธิดีขึ้น การภาวนาคือการฝึกโฟกัส สิ่งนี้จะติดตัวไปใช้ในการทำงาน การอ่านหนังสือ หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ดี 3. ประโยชน์ระดับสูงสุด เพื่อความพ้นทุกข์ ซึ่งคือเป้าหมายแท้จริงของพุทธศาสนา ซึ่งนำไปสู่การขัดเกลากิเลส จิตของปุถุชนเหมือนผ้าที่เปื้อนฝุ่น กิเลส ได้แก่ โลภ โกรธ หลง การภาวนาเหมือนการซักฟอกจิตใจให้สะอาด ยิ่งภาวนามาก จิตยิ่งเบา สบาย อิสระ นำไปสู่การพิจารณาเห็นไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา การภาวนาขั้นสูง หรือวิปัสสนา จะช่วยทำให้เห็นว่า กายและใจไม่ใช่ตัวเรา เป็นแค่ธรรมชาติที่เกิดดับ การเข้าไปยึดถือ ทำให้เกิดทุกข์ เมื่อเห็นความจริงข้อนี้ จิตจะปล่อยวาง นำไปสู่การบรรลุธรรม ปลายทางของการภาวนาคือ มรรค ผล นิพพาน คือการดับสนิทแห่งความทุกข์ ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก การเริ่มฝึกภาวนา โดยเฉพาะการนั่งสมาธินั้น เริ่มต้นได้ง่ายมาก หลักการสำคัญคือ กายสบาย ใจสบาย และมีความรู้เนื้อรู้ตัว วันนี้จะขอแนะนำวิธีมาตรฐานที่พระพุทธเจ้าทรงสอนมากที่สุด คืออานาปานสติ การระลึกรู้ลมหายใจ ซึ่งเป็นกรรมฐานกลองกลางที่เหมาะกับจริตของคนส่วนใหญ่ โดยที่ท่านสามารถทำตาม 4 ขั้นตอนง่ายๆ ตามนี้ได้เลยนะคะ 1. ขั้นเตรียมตัว สถานที่และท่าทาง สถานที่ หามุมที่สงบ อากาศถ่ายเท ไม่ร้อนหรือหนาวเกินไป ถ้าไม่มีห้องพระ จะนั่งที่ไหนก็ได้ ที่รู้สึกปลอดภัย ไร้ปัจจัยก่อกวน ทางเสียง หรือการถูกรบกวนทางด้านต่างๆ ท่าทาง นั่งขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย หรือวางมือตามสบายบนเข่าก็ได้ ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น นั่งเก้าอี้สำหรับผู้มีปัญหาเข่าหรือหลัง นั่งห้อยขาตามสบาย เท้าแตะพื้น หลังพิงพนักได้เล็กน้อย แต่พยายามยืดหลังให้ตรง เพื่อไม่ให้ง่วง จากนั้นหลับตาลงเบาๆ พอสบายสบาย เหมือนตอนกำลังจะนอนหลับ ไม่ต้องเค้นบีบเปลือกตาให้แน่นเกินไป 2. ขั้นเริ่มภาวนา คำบริกรรม เมื่อร่างกายเข้าที่แล้ว ให้เริ่มวางใจ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนออกยาวๆ สัก 3-4 ครั้ง เพื่อปรับร่างกายและไล่ความเครียด จับความรู้สึกที่ลมกระทบ ให้เอาใจไปจดจ่อที่ปลายจมูก หรือริมฝีปากบน จุดที่ลมหายใจผ่านเข้าออก จะชัดเจนที่สุด ใช้คำบริกรรมช่วยยึดจิต หายใจเข้า ยาวจนท้องป่อง นึกในใจว่าพุทธ แล้วกลั้นลมไว้สัก3 วินาที หายใจออกยาวๆ จนท้องที่ป่องฟีบให้มากที่สุด นึกในใจว่าโธ ทำสลับกันไปเรื่อยๆ พุทโธ พุท โธ แบบสบายๆ ไม่ต้องเร่งจังหวะ 3. ขั้นรับมือกับความคิด จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุด ในระหว่างนั่งภาวนา จิตจะหนีไปคิดเรื่องอื่นแน่นอน เช่นเรื่องงาน เรื่องอดีต เรื่องอนาคต เสียงรบกวน ภาพต่างๆ จะเกิดขึ้นมาเอง นี่คือเรื่องปกติ ไม่ต้องตกใจ หรือหงุดหงิดตัวเอง เมื่อรู้ตัวว่าเผลอคิด ให้หยุดคิด แล้วดึงใจกลับมาที่ลมหายใจ พุท โธ ทันที หลักการคือ เผลอไป100 ครั้ง ก็ดึงกลับมา100 ครั้ง การที่เรารู้ตัวว่าเผลอ แล้วดึงกลับมา นั่นแหละคือตอนที่เราได้แต้ม คือตอนที่สติแข็งแรงขึ้น 4. ขั้นแผ่เมตตาและออกจากสมาธิ เมื่อนั่งภาวนาครบเวลาที่ตั้งใจไว้ เช่น ตั้งใจไว้ว่าจะนั่งภาวนา 5-10 นาที เมื่อครบแล้วก็อย่าเพิ่งลืมตา ค่อยๆสูดลมหายใจลึกๆ เรียกความรู้สึกตัวให้ทั่วร่างกาย นึกแผ่เมตตาในใจสั้นๆว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย มีความสุข พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งสิ้นเทอญ จากนั้นค่อยๆลืมตาขึ้น และขยับร่างกาย ขอแนะนำเคล็ดลับสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ เน้นสม่ำเสมอ ไม่เน้นนาน เริ่มต้นแค่วันละ 5-10 นาที แต่ขอให้ทำทุกวันเหมือนการหยอดกระปุกออมสิน การทำสม่ำเสมอจะเห็นผลเร็วกว่าทำนานๆ แต่ทำเดือนละครั้ง อย่าคาดหวังความสงบ ยิ่งอยากสงบ จิตจะยิ่งฟุ้งซ่าน ให้คิดว่าเราแค่นั่งดูลมหายใจให้ทัน แค่รู้ทันว่าไม่สงบ ก็ถือว่าได้ภาวนาแล้ว ทำได้ทุกที่ นอกจากนั่งหลับตาแล้ว การรู้ตัวในชีวิตประจำวัน เช่น รู้ว่ากำลังเดิน รู้ว่ากำลังกินข้าว รู้ว่ากำลังอาบน้ำ ก็ถือว่าเป็นการภาวนาเจริญสติเช่นกัน